จังหวัดกระบี่ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทุกภาคส่วน ร่วมกันจัดงานครบรอบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีแห่งการจัดตั้งจังหวัดกระบี่ขึ้นมา ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบสาม พฤษภาคม โดยกิจกรรมภายในงานนอกจากจะมีการแสดงแสงสีเสียงในชุดใต้ร่มพระบารมี หนึ่งร้อยสี่สิบ ปีกระบี่ขอบฟ้าอันดามันแล้ว เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา ยังมีการจัดการแข่งขันซีคายักกระบี่ เอ็นไลฟ์ ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และการแข่งขันซีคายักเอเชียคัพ ซึ่งปีนี้เป็นปีแรก มีเรือผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งคนไทยและต่างชาติกว่า เก้าสิบ ลำ นับว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่พลิกบทบาทใช้กีฬาทางน้ำซีคายักมาเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางท่องเที่ยว สร้างจิตสำนึกให้นักท่องเที่ยวอนุรักษ์ธรรมชาติอย่างสร้างสรรค์ ภายใต้โครงการรักกระบี่ รักธรรมชาติค่ะ
ไปด้วยกันไทยก็ไทยด้วยกัน